BTC ในวันนี้นะครับก็ยัง sideway นะจะสังเกตได้ว่าอันนี้ดูใน time frame day นะครับเห็นไหม sideway ออกข้างชัดเจนนะครับเนาะ volume ไม่มีครับ MACD ก็ไม่มี volume นะ volume ข้างล่างก็เบาบางมาก เส้น RSI ก็อยู่กึ่งกลางนะครับนะของ channel มันนะครับเนาะก็ ตอนนี้ที่มองไว้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะรอ sideway แล้วก็อาจจะขึ้นมานี่ทดสอบที่เส้นนี้รอบหนึ่งนะแล้วก็ อาจจะยังไม่ผ่านแล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับที่มุมมองตอนนี้ที่ดูไว้นะแอบตอนนี้ก็แนวรับอยู่ที่ประมาณหกหมื่นเอ้ยหมื่นหกห้าร้อยกับหมื่นหกสองร้อยนะครับนะที่เป็นแนวรับตอนนี้นะครับอ่า ประมาณนี้สำหรับ BTC นะส่วน สี่ ชั่วโมงนะครับแอบมีเขียวมานิดนึงแต่ก็คิดว่ายังไม่มี volume เข้านะตรงนี้ไม่มี volume เข้านะแล้วก็ในส่วน RSI ตอนนี้แอบก็ยังเส้นกดนะครับยังไม่สามารถเบรกได้นะจะสังเกตได้ว่าเส้นของ RSI นะฮะ ปักหัวลงนะครับเนาะอ่าก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่อาจจะ sideway ออกข้างไปตรงนี้ sideway อ่า sideway down ด้วยนะตอนนี้หนึ่งชั่วโมงก็เหมือนกันครับขึ้นไม่ได้นะตรงนี้ก็ทำ double ขึ้นไม่ได้ โอกาสที่จะลงมาตรงนี้อีกรอบสูงนะครับอ่าสูงอีกรอบนะ อ่า จะสังเกตได้ว่าในส่วนของ MACD time frame หนึ่งชั่วโมง เห็นไหม volume ไม่มีนะครับนะค่อยๆ slope ลงเรื่อยๆนะครับ volume ไม่มีเลยครับนะส่วน RSI ก็อยู่ที่เดิมนะก็คงจะ sideway ไปเรื่อยๆครับในกรอบนี้เนาะในกรอบของ rising wedge นะครับเนาะจนกว่ามันจะเบรกได้นะทุกคน เบรกขึ้นไปยืนอย่างนี้คือ อ่าการเบรกของมันอาจจะแบบเป็นเส้นขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ลงมาปิดเหนือนี้โอเคนะถ้าตรงนี้เป็นการ confirm ที่ ออเดอร์ที่ขึ้นมาปิดแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นได้นะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสพุ่งไปต่อนะในมุมมองตรงนี้นะถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นขาลงอาจจะมาทดสอบเส้นนี้อีกรอบหนึ่งนี่ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมี trend line แนวรับข้างล่างนี้ แต่ถ้ามาโซนนี้จะอยู่ที่ประมาณหมื่นสี่กว่านะ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณหมื่นห้าอ่าหมื่นห้าพอดีนะครับนะ ก็เป็นแนวรับที่ น่าสนใจนะ <coughs> คือถ้า day ลงมาตรงที่หมื่นห้าตรงนี้นะครับเนาะ มันก็จะเกิดด้วยสัญญาณ divergence นะครับเนาะก็อาจจะลงมาปุ๊บอาจจะมีแรงดีดขึ้นไปนะครับเนาะในส่วนของ BTC ก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องรอ ข่าววันที่ สี่ ที่ ห้า มกรานะ ก็รอดูนะครับว่า non farm จะเป็นไงบ้างนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะแผนวันนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง sideway นะเราก็นิ่งๆไว้ไม่ต้องเข้าออเดอร์ อ่าอาจจะเข้าที่แนวรับที่หมื่นหก สี่ร้อยห้าร้อยแล้วก็หมื่นหกสองร้อยแล้วพอมันดีดขึ้นใช่ไหมมันต้องมีแรงดีดขึ้นนิดนึงอาจจะดีดไม่แรงครับประมาณร้อยสองร้อยจุดแล้วก็ขายทำกำไรไปเนาะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับในส่วน BTC โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์อยากได้เหรียญไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ